เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ XFORCE นะครับ กับเกม Valorant นะครับแหมเปิดมาก็ยิงกันเลยนะครับ มัน อยู่ตรงนั้น เอ้ย ก็แค่นี้แหละปะโท อันนี้ไม่ต้องถามถึงที่มาของ Crosshair ผมนะครับ เพราะว่า มั่วนะครับ Crosshair แบบมั่วเลย แหมก็ไม่ได้แคสเกมมานานมากแล้วนะครับ เพราะว่าเอาหูฟังไปเคลมนะครับ ก็นะ ใช่ไหมเจ็ด อืมเจนนี้ ยิ้มเลยนะครับ ยิ้มเลย โอ้โหแล้วเส้นอะไรเยอะแยะเนี่ยหมายความว่ายังไงวะ
Barrier deployed.
เฮ้ยมั่วเลยเฮ้ยมั่วเลย เฮีย one flank one flank เฮ้ยถอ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 ย อืมกูจะวาง spike ไอ้น้อง
Spike planted.
ไม่จริง
Enemy spotted. No charges.
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มึงโผล่มาคือมึงตายอ่ะ
One enemy remaining.
ไหนไหน
Over there.
เฮ้ย เฮ้ยฆ่ามันเจ็ดฆ่ามัน
Caution here.
ตายได้นะตายนะตายนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
Sensor trick.
เฮ้ย one flank one flank ไอ้เหี้ยกูบอกว่ามี
Hostile down.
ไอ้เหี้ย
Spike down A.
เค โอ โล เค โอ at spike
One enemy remaining.
Enemy kill.
เฮ้ยขวานสวยดีนี่
Reloading.
เออ นั่นแหละ
Thought you'd try harder.
แล้วมันเส้นอะไร เฮ้ย เฮ้ย เกม เอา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  skill กู เอาเอาเข้าไป skill skill โอ้ skill ของฉัน โอ้ไม่นะ Jesus อ๋อ ต้อง อ๋อ ต้องกดก่อน โอเค เข้าใจ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว <laughs> เอาเอาทำไมมันอะไร มันมั่วไปหมดเลยเนี่ยหมายความว่าไงวะ โอ้ย ตาฉัน เอาโง่อีก <laughs>
Get my ult ready.
ไอ้ปืนสวยดีนี่พี่ขอรับไปแล้วนะ
Barrier deployed. Enemy spotted C.
มามึงมามึงมามึงมา เฮ้ย
Throwing net. Spike planted. Wall raised.
โอเค สวยเซช
One enemy remaining.
เฮ้ย
Enemy spotted C.
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อะไร วะ
Five in, five out.
เฮ้ย ไม่เห็นจะไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่หว่าเอ้ยอยากตึงมือมากกว่านี้อืมอย่างนี้เราต้องทำการกันแฟงไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน กันดีกว่าแก้
Listening.
อืมโดนแล้วไงอ่ะไอ้น้อง โดนแล้วไงอ่ะ โดนแล้วไงอ่ะเฮียอะไรไง เฮียอะไรไง
Last player standing. Spike down A.
<laughs>
thirty seconds left.
อุ้ย อย่าอย่า
Hold them to their grave!
เฮ้ย โดนสักทีนึงนะมึงอ่ะเฮียอะไรไง อย่าอย่า
You are
Reloading.
One enemy remaining.
ป่าเล ยไอ้น้อง
Go in together, go in together.
โอเค โอเค โอเคกำลังแพนกำลังแพน
Spike planted. Blocking movement.
นี่แปะเลยเฮียอะไรไง อุ้ย โอเมโลเมโล
Go! Wait.
Last player standing.
ฮะ
One enemy remaining.
My C, my C, 造的。
นายทำได้ นายทำได้ ผมเชื่อ นายทำได้ เอาไม่กู้ซะด้วย
Clutch.
<laughs> โอ้ยเพราะว่ามันเป็นแผนการวาง spike อันแนบเนียนเยียบยลโอ้ยพอดีคำนวณไว้หมดแล้วนะว่าวาง spike ตรงนั้นน่ะยังไงมันก็ไม่กู้หรอกนะ
Barrier deployed.
ไม่ให้ไปไม่ให้มา ไม่ทำอะไรทั้ง นั้นแหละ
One enemy remaining.
เอ้ยเหลือคนเดียวแล้วเหรอ เอาพี่ แปะเลย
Don't go, don't go, don't go, don't go.
nice มี skin ปืนเปล่า เฮ้ย มี thank you
Forty, forty.
เฮ้ย
Nice.
โอเค เฮ้ย one frag one frag อื
Clean.
ม ไอ้น้องอะไรอะไร อุ้ย เชี่ย
One flank, one flank.
Spike down A.
เฮียมันมาสองตัว
One enemy remaining.
<laughs>
Last player standing.
มาดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงกัน เอ้ย skin มีดนี่ไม่เคยเห็นมาก่อน มีดอะไร มีดตกปลาไงวะแหวสวย เฮ้ย สวยครับ อืม พิมพ์ให้กำลังใจเพื่อน nice เลย โอ้ย ตังค์เยอะเว้ย ตังค์เยอะ
My ult's ready.
อะโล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  มา ถ้าเราฆ่าอีกหนึ่งตัวเราก็จะได้
Sound sensor out.
ultimate หรือต้องเก็บ orb แค่นั้นแหละ
Go B, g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 o B.
เฮ้ย ขอก่อน
Ultimate ready.
เฮ้ย
Healer down.
ปาด
Oh, what the fuck?
ไม่ให้ไป ไม่ให้มา ชู
Barrier created. Spike planted. Sensor, no surprises.
แอะแฮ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 ะ
Last player standing.
On site.
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ไม่รู้จะเล็งตัวไหนเลยเนี่ย มามาคนเราย่อมมีการผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ แต่อย่างน้อยไอ้นี่ก็ทำงานดีนะเนี่ย ขอบใจมาก sound sensor เฮ้ย ต้องซื้อ Ghost ดีกว่า พอดีมันเป็นเคล็ดผมอะครับ เพราะว่าถ้าซื้อ Ghost หรือว่าซื้อ Sheriff หรือซื้อพวกปืนพกอย่างเงี้ย มักจะชนะนะครับ แต่เพื่อนกูตายหาไปแล้ว เฮ้ย
Pull them to their grave.
อะไร อะไร อะไร
Block sight.
เปิดรอเลย
Struggle no longer.
เฮีย
Last player standing. Spike down, C.
Slowly, don't panic, don't panic.
เฮ้ย
Just go B, just.
โอ้ไอ้เฉยแม่งสี่สิบสี่สี่สิบสี่โอเค มันเริ่มละ มันเริ่มละ อืม ใช่เปล่านะ โอเค กูเชื่อละ โอเคครับพี่กำลังไป อุ้ยเชี่ยแม่งเข้าซ้ายกันมาแล้ว
Spike down A. Last player standing.
อ้า แม่งเอ้ย มึงจะพีกมาพร้อมกันสองตัวทำไมเนี่ย เฮ้ย
Barrier deployed.
ว้า ไม่รู้กูบล็อกไปก่อน เฮ้ย
No surprises.
ซีซีซี เฮ้ย ปาไปเลยเฮ้ย
Spike planted.
เฮียแล้วไง
Last player standing.
กู save ปืนครับกูไม่สู้ เอาอยู่ตรงนั้นเหรอ
Throwing net.
สวย สวย เฮ้ยตรง นั้นตรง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 นั้น
Spike down, C. One enemy remaining.
อีกตัวอีกตัวอีกตัวยังอยู่ยังอยู่ยังตรงนั้นตรงนั้นสวย เฮ้ยก็แค่นี้แหละไอ้น้อง โอเมนแม่งดันเลยอ๋อ ซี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  แปะเลยไอ้น้อง เฮีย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 กี่ตัวเนี่ยเฮ้ย อย่า โอ้เฮีย อย่าอย่า
Spike planted.
แปะเลย สวย สวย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 
One enemy remaining.
สวย วู้ฮู้ ดูดเลยสไปดาวเอเซตโก
Spike down A. One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรครับ
Flawless.
อะไรครับอะไรครับ วู้ฮู้ เฮ้ย แม่ง โอ้โห มึง timing โคตรดี มากูมี ulti ละ
Pull them to their grave!
มึงจะทำไมวะมึงอะ
Stay there, Riz.
Nothing there.
เอา เวน
Don't pick, don't pick.
<gasps>
Healing.
ทำไมมีดอันนี้มันดูเหมือนจะไม่คมไงไม่รู้เลยวะ
Spike planted.
เฮ้ย กูไปละ ช่วยช่วยกูหน่อย
Blocking enemy spotted A.
One enemy remaining.
เอ้ย
Got him. Over there.
ตรงนี้
Last player standing.
อ้าย นิดเดียวเอง ไม่เงยนิดเดียวเอง
We got this. Sensor destroyed.
เอาเซนเซอร์กูแตกจ่ายมาเลยยี่สิบบาท
Spike planted.
เฮ้ยยา
Bro.
โบรอะไรล่ะกูมองไม่เห็นโว้ย เฮ้ย โอ้
Last player standing.
โว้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  my bad my bad
Bro.
Spike planted.
เฮ้ยไอ้น้องเฮีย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  อ๋อ
One enemy remaining.
เฮ้ยสวย เฮ้ยมีการย่อเสศพว่ะ มันนี่เลยกูเองกูเอง
Pull them to their grave. Nothing
เฮ้ย
barrier. No charges.
ไอ้น้องไอ้น้อง วู้ฮู้
Defenders win.
พุ่งไปเลยฮู้ ก็แค่นี้แหละยากตรงไหนวะ บวกสิบสองก็โอเค โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับผม